ເຮົາໃບນີ້ແຫຼະ ເຮົາໃບອັນ <laughs> ເປັນຈັ່ງໃດ ເປັນຈັ່ງໃດ?
ອ້າວ ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດຄູ່ສູ່ສູ່ຄົນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຂອງບ່າວຍາວ Channel ຄືເກົ່າເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ກະຊ່ວງຄ່ຳໆແລງໆເນາະ ພໍດີວ່າຕໍ່ຈາກຄລິບທີ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕໍ່ຈາກຄລິບທີ່ແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ ສະບາຍດີເດີ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເອື້ອຍ. ອໍ ກຳລັງໃສ່ເຄື່ອງແລ້ວບັດນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ໂດຍ ໃສ່ບະລຸງພຸງຂົ້ວໄປເລີຍ.
ຫອມຫ້ວຍຢູ່ນີ້
ຫອມຫ້ວຍເລີຍນີ້. ໃສ່ຫຍັງໃສ່ຢາເຕັມເລີຍນີ້.
ຫອມນີ້ ເລື່ອງຂອງຫອມນີ້ ກິ່ນນີ້ປະ ຜັກຄະພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ວ່າຊະອົມແຮງກວ່າໝູ່. ອໍ ນ້ຳຢານາງຂຽວອອງຕ້ອງຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ເຫັດບົດນີ້ຊື້ບໍ່ເອື້ອຍ ຫຼືວ່າມາກັບເຄື່ອງແກງໜໍ່ໄມ້ແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ ໄປຫາໜໍ່ໄມ້ ແລ້ວກະພໍດີໄປພໍ້ໝູ່ຢູ່ຕະຫຼາດ ໝ່ອງໄປເອົາສິ້ນນ້ອງມວຍຫັ້ນແຫຼະ. ແມ່ເພິ່ນເອົາມາແຕ່ບ້ານ ກໍເລີຍວ່າແບ່ງນຳເພິ່ນ. ໂດຍ.
ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງນະບໍ່ ສຸກແລ້ວບໍ່ບັດນີ້?
ໂດຍ ເບິດແລ້ວໄດ້ບາດ. ໂດຍ.
ມີແຕ່ຊິປົງວ່າບັດນີ້ເນາະ.
ໂດຍ ລໍແຕ່ມັນພົດແລ້ວກະປົງ.
ໂອ້ ກິນໄດ້ບໍ່ບາດນີ້?
ຍັງ.
ມັນກໍບໍ່ແຊບແລ້ວ.
ໂດຍ.
ມັນຕ້ອງກິນຕອນຮ້ອນ ພ້ອນພໍເມົາເດ້ເນາະ.
ໂດຍ. ໝູ່ໂອນເຮັດວຽກຢູ່ ອາຍເພິ່ນກິນແຕ່ເວລາ.
ເອົາ ພາກັນເພິ່ນພັກກ່ອນໄດ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ກິນນຳກັນ.
ເພິ່ນພັກແລ້ວກໍກິນນຳກັນ.
ໂດຍ.
ກິນແບບນີ້ແຫຼະ ອາຫານບ້ານເຮົາບໍ່ຍາວ.
ຊຸມເຈົ້າກິນເຂົ້າກິນນ້ຳກັນບໍ່? ແລ້ວແຕ່
ເປັນບາງມື້.
ເປັນບາງມື້.
ແມ່ນ້ອງໝວຍກັບລູກກໍຊິບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າແລງ.
ອໍ.
ສ່ວນຫຼາຍຊິພາກັນນອນເລີຍ ແບບກິນເຂົ້າເຊົ້ານີ້ເປັນເຂົ້າບ່າຍ. ກະນອນເລີຍ. ໂດຍ.
ແລ້ວແຕ່ຈັງຫວະເນາະເອື້ອຍເນາະ.
ໂດຍ. ຄືມີກັບເຂົ້າກັບນ້ຳກະແບ່ງໃຫ້ເພິ່ນກິນ ເຮົາບໍ່ຢາກ ເຮົານອນກັບລູກ. ນັ້ນແຫຼະ ເພາະວ່າເຮົາລູກໃຫຍ່ແລ້ວ ເຮົາບໍ່ຄ່ອຍຍາກນະ ບໍ່ຍາວ.
ເອົາງ່າຍໆກໍແລ້ວແຕ່ເນາະ.
ໂດຍ ແລ້ວແຕ່
ແລ້ວແຕ່ຈັງຫວະ ຄຳວ່າມີ ຄຳວ່ານັ້ນກໍກິນ ບາງເທື່ອກໍບໍ່ໄດ້ກິນເນາະ.
ຄືລູກຢາກກໍເຮັດໃຫ້ລູກກິນແລ້ວກໍຈົບ. ແມ່ກໍນອນ.
ໂດຍ ໂດຍ ເອີຍ ປົງເລີຍບັດນີ້ເນາະ.
ພົດກ່ອນ.
ມັນພົດກ່ອນ ມັນບໍ່ພົດແລ້ວ ມັນບໍ່ມີໄຟ.
ໂດຍ ມັນລົ້ມມາຫຍັງ.
ຄັກເອີຍ.
ພາໝໍ້ ພາໝໍ້ແບ້ເອົາໄປເລີຍ.
ອ້າວ ແບ້ກິນພາໝໍ້ບັດນີ້.
ມັນສົບເຂົ້າໄປເລີ່ມນັ້ນໂດຍ. ຕອນມານັ້ນແຫຼະ ກິນງ່າຍໆ.
ໂອ້ ຄັກແລ້ວແກງໜໍ່ໄມ້ເນາະ ແຕ່ເຫິງແລ້ວເຮົາກະ.
ເຈົ້າກໍກິນຢູ່ບໍ່?
ກິນ ກິນ.
ຕັກໃຫ້ຊີມ ຊິກິນຢູ່ບໍ່?
ຕັກໃຫ້ຊີມ ຫ້ວຍ.
ແກງສຸກຫຼືຊິຕັກໃຫ້ກິນນຳເບິ່ງນີ້ ເຜັດໄດ໋ ກິນໄດ້ບໍ່?
ກໍລະຕັກໃຫ້ຊີມບໍ່ປານໃດເດ້ເຮົາ ຕັກກໍຕັກໃຫ້ກິນ ກິນນຳກັນ ມັນນຳໝູ່ ເບິດຄົນໄຄຢູ່.
ໂດຍ.
เฮาไปนี่ได้เฮาไปอัน บ่ได้ว่าบ่อยากหน่อไม้ได้กินคู่มื้อก็ได้ได้บ่ยาวว่าซุมข่อยนะ
ได้บ่เจ้านะ
โดยตามมาหุ่งกับคู่มือยามแลงก็ว่าผักนะ
อ๋อ บ่ได้ได้เฮาคือมื้อใดก็ท้องเลยนะ
ซุมเจ้า กระเพาะเนาะ
แม่น กระเพาะ
เคยแล้ว
กระเพาะเฮานะอันดับหนึ่งเลยหากแต่ก็
โดย
ของมักคือกัน
โดย
กับหน่อไม้น้ำมัน น้ำยานางเราหลายดีพี่น้องเอ้ยเขียวยุ่งยุ่งคักเอ้ย แกงน้ำใส่น้ำยานางหลายก็แซ่บ
โดย
ป๊าบเพิ่นเฮ็ดคอกกินหยังเนาะคอกรถคอกรางเพิ่น
โดย อันเบาจันกับเบาบุญ
อืม
กะ เทิงผู้ใหญ่ใจดีอยู่ฝั่งไทยพุ่นแหละโดย
อืม
เพิ่นมาซอย
โดยโดยเอ้ย เอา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  ทางนั้นก็ทางหลังหนึ่งเข้าคือกันทางนั้นก็ก้อนตุ่มตรวจอยู่ โอ้มื้อนี้ลมหนาวเลยพี่น้องเอ้ย
บางเช้าแห่งลมแห้งกว่านี้ได้ นี่นะมันมิดแน่
อืม ผดบัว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 
มันยาวแล้ว แล้วขี่พักคะเลย
โอ้หอมแน่เฮา
ขี่พักคะอะไร
อืม คัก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 
บางคนก็ขี่อยู่เลยบ่ยาวเว้ย
แม่นได้แต่คนบ่ถือบางคนนี่ถือนี่แบบว่า เพิ่นเอิ้นหยังตั้งทรงขึ้นบ่
โดย
บินหัวไปเลย
เออ
แบบคือคนบ่กินทุเรียนนั่นแหละพี่น้องครับ บางคนก็ แฮ่งมักแฮ่งหอมผัว บางคนก็ ถือกินซื่อๆก็วินเลย ฮะ กินมันแห้งเนาะกินปลาคะนะ
ห้าก็เว้าโดย
เออ เอ้าแมงเหมือนมันพอปรุงแล้วบ่น้ำเบิดก่อนแล้วเนาะ
โดยให้เขาเบื่อเปื่อยกันจักหน่อยหนึ่งโดย
อืม
ให้หนึ่งมวยบ่กล้าปรุงได้มันยังบ่สุก กินไม่ให้ตื่มกว่าอีกแล้ว เป็นแห่งสินักกว่าเก่าแล้วบ่ยาเว้ย3
<laughs>
มื้อยังบ่ลุกเพราะว่า เป็นหยังว่าเขาเบื่อบ่สุกเพราะว่าโดย
บาล็อกให้เขาเบื่อบ่สุกกาฮอด3มื้อ4มื้อ
บ่มีแนวปรุงเลย
เด้ผู้ใหม่
เขาเบื่อ เขาเบื่อบ่สุกเพราะว่า เฮ้ยมาเด้อมาเด้อ
ปอง เนาะ
ออกลูกหลานออกเอ้ยออกไปลูก
เด้อเด้อเด้อสบายดีปะ
สบายดี
โดย
สบายดี
โดย
มักจะมั่มเลย เฮ้ยแตนโดย
โอ้พี่น้องเอ้ย
สิกินแล้วเฮ้ย กินเลย
ทาง
กินเลย พาเพิ่นเลิกเรียกกูบ่ กินเลย
กินบ่มัน บ่กินแน่อยู่ไรพุ่นเนาะ ครับย่อข้างล่างนอกเพิ่นก็สิตักอยู่จักแหละ พอดีเป็นห้องครัวเลยเนาะ เป็นห้องครัวเมียนถ้วยเมียนหยังเลยพี่น้องเอ้ย เอ้าเกิดเพิ่นน่ะเนาะคือไว้ใกล้หม้อแท้
เดี๋ยวน้องมวยเนี่ยมันเปื้อนเลย
ยานมันบ่ยานมันเปื้อนนะบ่แม่นหยังได้ขาวจุนพูนอยู่ ยังบ่ได้ใส่เทื่อนะนี่นะ
ใส่แล้วโดยแม่ซัก
อ๋อใส่แต่ซักเลย
โดย
สบายดีเด้อน้องมวยสบายดีไหมล่ะ โดย
หลายสิกินแล้วบ่รู้แม่จะตักให้อยู่เนาะโอเค
อยากเข้า
อยากเข้าบ่รู้แม่ตักให้จัดไป เบื้องโลนึงเรือสองกะ
โดย เตอ ถ้วยไหม้อีกเนาะ
โดยถ้วยไหม้อีก
ไหม้จนเหลื่อมพี่น้องเอ้ย
ไหม้จนเหลื่อม ไหม้ทุกอย่างได้ค่ะในเฮือนครัวนี่ได้ บ่าวยาวเอ้ย
<laughs>
อีหยังมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาได้
โดย
เอาที่เผาไปลูกเจ้าอยากอะ
ติบข้าวมาติบข้าวมามีแต่แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
โดย
มาพริกหน่วย บ่มีแล้วเนาะ
โดย
ใส่เรียบร้อยแล้ว
มามามาบ่าวยาวออกมา ออกมาเด้อออกมาเด้อ แกงหน่อไม้เด้อทางนั้นเด้อ
มาเด้อแกงหน่อไม้เด้อ
ยับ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  สิปงผักขาวนะ แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้
ระวังเด้อระวังเด้อ
ไปดูไปกิน
มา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 
กินไม่น้องมวยหิว นี่แม่จะให้พักตื่ม
มากินน้ำกันที่จักอะ
กินข้าวเด้อ
กินน้ำกัน
แกงก่อนเลย ซีมึงดูเฮ้ยสแตน
ข้าวกำเนาะ
โดยขอกำเบายาวลองมึงดูฮะ
มีข้าวปน เอาลองบ่
กินข้าวสองสี
ไผก็เนาะ
กินข้าวสอง
มาพี่น้องเอ้ยสมควรแหละเนาะ
เออ
สบายดีรอบนึงพี่น้อง ลองชิมเบิ่งสีมือแม่น้องหมวยก่อน แซ่บคือคำเว้าคนอยู่บ่เนาะ
เฮ้ย สีมึงดูสีมึง
ฮ้อนนะพี่น้องเอ้ย
เป็นจังไดเป็นจังได เป็นจังไดเบายาวผ่านอยู่บ่เบายาวผ่านอยู่บ่
แซ่บพี่น้องเอ้ย
โดดใส่น้ำตี
ฮะ
ใส่
เอาแล้วเขาสิให้ เฮ็ดจะได้นี่นะ
เพชรละบ่ใส่มักพริก10 หน่วยพอได้นะ
มาพี่น้องเอ้ยรบกวนทั้งแม่น้องมวยเพิ่น เป็นคนจับให้เนาะ
เลย
มามามา
ตามสบายแล้ว เสียมึงรู้แกงหน่อไม้เพิ่นสิติดใจมื้อหน้าสิแกง มื้อหน้าสิแกงสู่กินแซ่บๆบ่เสียงเอ้ย
เออแล้ว
<laughs> บ่เสียงบ่เสียงแกงหน่อไม้พ่ออยู่บ่ผ่านอยู่บ่
แล้วยังก่อน
บ่ยาว อันคำที่ว่าเออบ่ได้แซ่บบ่เค็ม
นี่บ่เว้าก็ถามมันยังก็บัวไหลนั่นคักได้พี่น้อง คักโลน
เอ้ย โอ้คักคัก
ไอ้นักเก่า
แซ่บแซ่บ
แต่ว่าเรากินไปแต่แซ่บ
แต่ว่ากิน คนเดียวเลยบ่แซ่บเลยต้องกิน
เลย กินกับน้องมัวมันจึงแซ่บดี
ต่อไม่ใช่
มันฮอดแล้วเนาะบ่ยาวเนาะสวงเนาะ มื้อหน้าเฮ็ดหน่อไม้ซื้อมาฝากเด้อสิแกงสู่กินเด้อ
โดยได้เลย ไว้เป็นหยัง
บ่หยอกสิได้บ่ยาวเอ้ย
เอาบ่ได้หยอกแล้ว
เอ้า
ทำไปพ่อ มาแกงให้กิน
เขตบ้านสว่างเด้อจังมีหน่อไม้
แม่นแม่น
บ้านสว่างบ้านลำชัน
แกง
หน่อไม้หลาย
มาแกงซุ่มกันกินสิเป็นหยัง
โดย
คักๆช่วงแรงๆเฮ็ดบ่น้อง
สาม
น้องบีมบ่
ตัวเดียว
แต่คือทั้งน้องรอนเนาะเป็นพี่น้องกันนะบ่
ตัวเดียวสามตัว
แม่นบ่
12 ฟุตเลยแม่นชั่วเดียวลง
เออแม่น
เฮามันยังเผ็ดเผ็ดบ่ลูก
เพราะว่าเขาต้องถาม
12 ฟุตนี่อาจสิพอดีนะพ่อเนาะลงไปพอดี
คักๆเนาะเอ้าน้องเมย์ไว้กินข้าวคือบ่กินข้าว
เป็นหยัง
แต่แกงหน่อไม้นะมันอยากกินข้าวแม่งเมย์บ่กินบ่
โดยกินแล้วโดยเป็นหยัง
เรา
ถ้าแล้วเรียกแล้วงานพุ่นละโดย
คนมา
อืม
ทำแต่พ่อเพิ่น
มีพิเศษหยังมื้อแลงน่ะ
แม่ <laughs> ถ้ากะเอิ้นในนาม
โอ้
เอ๊ะว่าสั้นติปัญญาว่า
มามามา
อ่านไม่จับมันคันสั่นนี่ก็จุดมือข่อยสั่นเลยข่อยบ่เคยจับ
บ่เคยจับบ่
โดย
เต้นบ่
ตื่นเต้น
บ่แม่นซิมได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย
โดย ตั้งเอามาให้กินอะไรโดย
เอาบ่วงตักเอาลูก
เพื่อว่าแม่นางมวยสิมีสีมือแน่มื้อหน้า
ได้อยู่แซ่บอยู่แซ่บอยู่ครับ
ลิงขึ้นแล้ว
เอาดิ้งบ่ซั่นน่ะข่อยละว่าคนได้ขึ้นไปอยู่นี่บ่บอกบ่ฮู้ได้นี่
เออ
ดิ้งหยังมาคือคนคักแท้
ลิงเข่าได้บ่ยาวเว้ยลิงเทิมนี่จังนึง
ซีมน้ำเนี่ย
มามาไอ้พัดมา
โอ้ยลิงเข่านี่ก็เข้ามาแล้วบัด
ซีมน้ำเนี่ย
บ่วงไอ้พัดตักบ่เดียวเบิดเลยเนาะ
อ่ะขอโทษขออนุญาตบาดคำให้ซีมอยู่บ่แล้ว
พี่น้องเอ้ย
เลยจะได้บ่ยาวเพชรบ่หน้าแดงเลย
ขอบคุณขอบใจหลายๆเนาะ
โอ้ยมีหยังฝากเลยมันจะแกงหน่อไม้บ่ยาวเอ้ย
โอ้ยเอามาให้ยังบ่มีหยังฝาก
เลย
นี่
บ่ยาวกับน้ำให้เด้ให้ลูกหลานกินให้เด้
มีหน้ากับน้ำใจ
น้ำใจมีตลอดเนาะ
โดย
แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย
โดย
แต่ยังกระเพาะ ขอบใจแม่น้องหมวยหลายๆเนาะ
โดย
โอ้เพิ่นกำลังตอกตุ้มต่ำตุ้มต่ำอยู่พี่น้องนั่นกันเนาะ เฮ้อ กินข้าวน้ำบาดนี่ อ่ะ ทางเอื้อยเนาะสบายดีเด้อทางเอื้อยเด้อเนาะ
โดยสบายด
ลืมสบายดีแล้วพี่น้องเอ้ย
ี
มาบาดนี้ ทางว่าพัดเนาะ
ไม่บ่เสียง
ปิดไปก่อนก็ได้ ถึงใช่ไหม
บ่เสียงผัดไปไม่อยู่พี่
<laughs> เอาสบายดีได้อพัดเด้อโดย
สบายดีบ่าวยาว
โอ้บ่ได้เข้ามาแตะดนเนาะ
มื้อนี้ ถือว่ามื้อนี้ฮักเห็นบ่าวยาวเข้ามา
โดยพอสมควรแหละพี่น้องเอ้ย
แม่นกะถามหาบ่าวยาวอยู่ใดกะ
มาหยังก็บ่ได้เข้ามา ทางหาอยู่บ่
เป็นจังไดบ่าวยาวคือบ่ได้เข้ามา
ก็ บ่พอที่ได้เข้ามาเนาะ
โอ้ยากเนาะ
ยากก็ มันมีบุญมีหยังแน่ทีนี้ก็
โดยโดย
มี อยู่ครอบครัวแน่เนาะ เมียนเครื่องเมียนคอพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเอ้ย
โดย
จักฮอดใส่กินนี่เนาะผู้ดี คัดจังกัดคอกันนิดนึง
แม่น
ผู้ดีทั้ง
บ่เสียงเพิ่นมา
บ่เสียงคนมานิดนึงก็ได้สต็อกเด้บ่ฮู้ว่าไปฮอดใส่กินนี่เนาะ
แม่นกะสบายดีอีกรอบบ่ยาว
โดย
โดย
บ่มีหยังมาผากมาต้อนอ้ายเอ้ย
มากะทันเนาะ
แม่นกระทันอ่ะบ่
เห็นบ่ยาวเก็บถ้วยเสื้อมือผากเมียว่าซั่น
<laughs> เอาเมื่อเมียปุ้ง
โดย
โดย พอได้กินสมเนาะ
แม่น
ปลูกผักปลูกหญ้าเรียบร้อยบ่อ้ายนะ
ปลูกแล้วมื้อนี้กะบ่ได้รดซ้ำมื้อนี้กะหาเวียกทางตัวนี้ โดย
ต่อกระเทิบออกมาหน่อยเนาะ
ก็กระเทิบออกมา
บ่กวนดอกอ้ายเฮ็ดแล้วแล้วละเฮ็ดปลุกกุกกัวตุ่มต่ำต่ำแล้วแหละ
กะ คือว่าเพิ่นก็สิกลับแล้วไม้เฮาก็เบิดแล้ว
อ๋อทางสร้างสิกลับแล้วบ่
แม่น
อ๋อ
แล้วก็คือเฮาสิเฮ็ดห้องนอน เพิ่นสิเป็นห้องนอน
ตัวนี้สิเป็นห้องนอน
แม่น เพราะว่า
ทางในได้ใส่อ้าย
ตัวทางในตัวนั้นนะสิเฮ็ดห้องพระบูชา ประมาณนี้ตัวนี้สิเป็นห้องนอนแต่ตัวนี้เนี่ยสิเป็นแบบเกยเฮานั่งหลีดหรือว่ากินข้าวกินน้ำ
อันนั้นสิเป็นห้องพระใหญ่เลย
ตัวนี้ก็สิเป็นเก็บเครื่องตัวนั้นสิเป็นห้องพระ
อ๋อโดยอ้าย
ประมาณนี้ โดย แต่ก็ ยังบ่พอดอกว่ายาวยังไม้พื้นอันนี้อีก
อ๋อบ่ได้พอบ่ใหม่
บ่พอโตทางบนนี่พอแล้ว ยังแป้นครับ ไม่ยังไปเลยนะอันนี้ก็ <laughs> ยักคือกัน
ใช้อันไหน
ตรงไม่ตรงว่ะ แม่น
ไม่ตรงพี่น้องเอ้ย
ยังไม่ตรง ไม่ตรงนี่ก็4 เมตร ตรงกับแป้น แม่น ไม่ตรงนี่4 เมตรพอดี ตัวนี้ 3 เมตรแหละเพิ่นบ่ถึง
โดย
แม่น ยังขาดตัวนี้
เอ้าเมื่อน่ะบ่บัดนี้ เมื่ออยู่ไสน่ะอ้าย เมื่อบ้านไหนน่ะ
คำสั้นน่ะ
อ๋อไกลเติบเลยเนาะ
โดย
เพิ่นเมื่อฮอดค่ำได้นี่
เอามาซอย
หนาวซ้ำ
มื้อนี้ว่างมื้อหนึ่งอะ
อ๋อบ่ได้เอาเสื้อผ้ากันยาวให้ลูกบ่ซะ
นี่ล่ะ
เพื่อสิฮอดพุ่นไกลเติบได้นี่
แม่นแม่น
พี่น้องมาซอยกันบ่นี่นะ
แม่นอ้ายก็เอามาซอยอ้ายแล้วนะก็อ้ายแท้ๆของน้องเลยนี่
เจ้าเป็นอ้ายของไอ้พัดบ่
เป็นน้องเพิ่นน่ะ
อ๋อ
เป็นของชายเพิ่นน่ะ
โอ้โอ้โอ้โดยเป็นน้องเนาะ
แม่นแล้ว
เอามื้ออื่นมาใหม่บ่นี่จังว่าติ
จังว่าอ้ายบางทีก็คันได้ว่าคันเพิ่นได้เครื่องมุ้งมันยังก็จะมาซอยเพิ่นอยู่อ้ายคันได้เพิ่น
โดย
ไปซอย
เอาเดินทางปลอดภัยซะเนาะ
อ้ายคือกันนะ
โดยสิเป็นหยังเนาะแบ่งปันกันกินให้น้อง
คือลังกะซีเฮากะมีแล้ว12แผ่น
หลังกะสี12แผ่น
แม่นมีแล้ว แต่มื้ออื่นนี่ก็มีแต่มุ้งน้องมึงเพิ่นก็สิพ่อจะดอกบ่ยาวเอ้ยเพอเพิ่นเป็นสัวยาว12ฟุต
โดยอ้ายมื้อนี้กินข้าวกินน้ำกับหยังซะมื้อนี้
มื้อนี้ตอนแรงบ่ตอนแรงนี่คือยังสิบ่มี
ตอนแรกยังสิบ่มีบ่ได้
กาสิลวกมี
โลกมี
แม่น
เอาเนาะเฮาเฮ็ดเบียกเฮาบ่ได้หาอยู่หากินเนาะ
แม่นมีแต่เฮ็ดเวียก
นี่เด้น่ะหน่อไม้มันเป็นได้หน่อไม้นี่คือออกน้ำกกหมากกระทันกระเทนไปที่ป่านนี้เนาะ
สงสัยเพิ่นกลายพันธุ์
ไก่พัน <laughs> หน่อไม้พลังบ่พี่น้องเอ้ย <laughs> เออหน่อไม้พลัง
เพราะว่าช่วงนี้ก็ยากแน่บ่ยากเว้ยอยากเรียนให้กระเทิบแน่
เฮาอยากเฮ็ดให้มันแล้วเนาะ
แม่นอยากตัดเสาอ้อมดินใหม่แน่ ก็คือหาก็เอาไปเสาหาลักตัดได้30ลัก
โอ้
เลย
เอาเป็นไม้เอาเนาะ
แม่น
ยังมีเวลาไปเฮาก็เนาะ
แม่น เฮาก็ยากญาติพุ่นญาติพี่
เอาให้มันแล้วก็ดี
แม่นกะเบาเสียงมันแก่ไปแล้วเมื่อวานในเสาหาลัก
ไม้หัวบ่
แม่นไม้เสาไม้ลักขั้วเพิ่น
โดยอ้าย
พอเพียงแต่เฮาได้ไม้ลักขั้วไว้หรือว่าอ้อมขั้วไว้เฮาก็มีแฮงแล้วสงสารเฮาได้ไปอยู่โดย
โอเคอ้ายเดินทางปลอดภัยเนาะไกลช่ำโดยอันนี้น้องก็เท่เนาะ
อันนี้ก็น้องแท้ๆแต่ลูกคนละพ่อ
โอ้กะเท่คือเก่าแหละ
แต่หากแพงกัน
แม่น
ว่าเฮาก็บ่ได้ไปได้ทีมก็คือ
แม่น
ผู้กระเทิบนี่ก็
มันก็สายเลือดเดียวกันนั่น
เพิ่นมาซอย อันนี้ก็เพิ่นมาซอยกับพ่อเพิ่นก็บ่ได้ไปบ่ได้ถิ่มเฮา
พ่อก็มาบ่มื้อนี้
มามื้อเฮ็ดอันนี้เพิ่นก็มา
อ๋อโดยเอ้าอันนี้กันเนาะ
อ่ะ
<laughs> กินมันเกี่ยวเผากวบกวบอยู่พี่น้องเอ้ยหนาวเนาะอ้ายเนาะ
โดยอยากได้กระเทิบแล้วก็เฮ็ดหม่องนั่งหม่องเซาแล้วก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วก็สิตัดไม้มากองขึ้นครัวก็ได้เฮ็ดอยู่ให้กินยามผ้ายามฝนอันนี้สิเอาไม้กลมเอา โดยเกาะมาจากสองเสาว่ะข้างๆนั่นสิเอาไม้กลมมาใส่เอา
โดยโดย
ว่าเฮือนครัวเฮาก็บ่ได้เฮ็ดอันน่ะพอพิลึกนะบ่ยาวเฮ็ดพอแต่มุงเป็นหลังแล้วก็อ้อมเอาแล้วก็แล้ว ประมาณนี้
โดย เอามื้อนี้เฮาก็บ่ได้มีแนวมาผากครับเนาะแล้วแต่น้ำเพิ่นมาผากทางน้องหมวยเพิ่น
โดย
คือสิได้กินนำกันอยู่มั้งกินนี่เล็กน้อยลูกเต้า
บ่เป็นหยังบ่าวยาวก็ขอบมกขอบใจหลายๆ
ให้แล้วไวๆเนาะ
ที่มาเยี่ยมมายามเฮาโดย
เอาโอเคแล้วสะอ้ายเด้อมีแต่เฮาสิ
โดย
ได้กลับป่าก่อนบัดนี้เนาะ
โดย
โดยกะ
โดย
สู้ๆอ้าย
โดย
มื้ออื่นสิเข้ามาเล่นนำใหม่
ขอบมกขอบใจเด้อบ่าวยาว
เข้ามาเบิ่งเนาะ
โดยแล้วก็ขอบมกขอบใจ FC ทุกผู้ทุกคนพ่อแม่ป้าลุง FC ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศก็ขอบมกขอบใจเด้อแม่เด้อกำลังติดตามรับฟังอยู่ในตอนนี้ก็ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งตลอดไปเด้อแม่เด้อ
โดยสาธุเนาะ
โดย
ไปสะอ้ายเด้อกลับป่าบ๊ายบายเนาะ
โดย
โดยพี่น้องเอ้ย ไป้าค่ำเลยเนาะ อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องก็มายาวก็สิได้ขอจบคลิปปิดคลิปลงไปก่อนบัดนี้เนาะ เสียงนี่อาจสิบ่ดังพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ไมค์แบตเบิดพี่น้องเอ้ยสาก อยู่เดี๋ยวยามมันบ่เข้าเนาะเมื่อคืนนี่ เอ้าขอขอบคุญขอบคุณขอบมุกขอบใจหลายๆพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแฮง เบิดกูสู่สู่คนเนาะ จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่ยาวต่อไปในเด้อพ่อแม่พี่น้องผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษ ขออภัย FC ทางพ่อแม่พี่น้อง เบิดกุสู่สู่คนสำหรับคลิปนี้ ลาพี่ลาน้องลงเพียงส่ำนี้เนาะ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง